ตามกฎหมายกฎกระทรวงที่ กระทรวงสาธารณสุขออกมาเนี่ยถือว่า เขามีไม่เกินห้าเม็ดเนี่ย และผู้เสพเนี่ยเป็นผู้ป่วย ต้องเอาไปบำบัดรักษา โอ้ยมึงใช้อะไรมาคิด ผมใช้คำว่ามึงใช้อะไรมาคิดไอ้น้องเอ้ยมึงเป็นข้าราชการมึงเป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองเป็นตำรวจมีหน้าที่จะต้องจับกุมผู้กระทำความผิด มึงจับกุมให้คนเสพไม่ได้เพราะดันมีไอ้กฎหมายหานี่ออกมาว่าถ้าเขาเสพหรือมีไว้ในครอบครองแค่ห้าเม็ด ให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้ป่วยแล้วถ้าไปถามมันว่าจะบำบัดรักษาไหมถ้ามันบอกอยากบำบัดรักษาไม่มีหมาที่ไหนหรอกจะบอกว่าให้ตำรวจไปจับเข้าคุกอ่ะมีแต่บอกว่าผมอยากบำบัดเพื่อมันเอาตัวรอดนะครับ ไอ้นี่ก็เคย ส่งไปบำบัดแบบเนี้ย กี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้แล้วมันก็ไม่หายก็กลับมาติดใหม่ แทนที่น้องเนี่ย จะออกไปร่วมมือกับคุณบุ๋ม ไปจับกลุ่มผู้จำหน่าย นี่กลับไปห้ามบอกคุณเอาตัว คนป่วยผมไม่ได้ผมจะไปส่งหมอ ถ้ามึงใช้ความคิดอย่างนี้นะน้อง ชิบหายหมดชิบหายหมดลูกชิบหายหมด คนขายมันถึงเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองเวลานี้ไง ทางภาคอีสานผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่เนี่ย ไป จับกลุ่มยายป้าคนหนึ่งมีเงินตั้งกี่ล้านน่ะห้าล้านน่ะมันขายเป็นแฟรนไชส์ในครอบครัวมันเลย ถ้าอย่างเงี้ยชิบหายหมดครับ ผิดครับผมมองว่าผิดหนึ่งห้าเจ็ดนะครับแต่ผมคิดว่าไอ้คนขายเนี่ย ให้กับไอ้บ้าคนที่ว่าไปซ้อมยายเนี่ยมันอาจจะเป็น ไม่รู้เป็นยาบ้าของไอ้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองคนนี้หรือเปล่านะครับมันถึงไประงับว่าอย่าอย่าไปจับ หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือ เป็นยาของมันเราก็ไม่รู้นะครับ อย่างนี้ต้องตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยนะครับแต่ว่าที่ผมห่วงมากกว่านั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นแค่เจ้าหน้าที่อำเภออำเภอหนึ่งแต่ว่าภาพรวมทั้งประเทศเนี่ย ผมไม่รู้ว่าคำสั่งของทางกระทรวงมหาดไทยที่ลงตกทอดไปถึงผู้ปฏิบัติในชั้นในชั้น ล่างเนี่ย ท่านสั่งไปยังไง แต่ผู้ปฏิบัติเข้าใจผิดแล้วครับท่านครับผู้ปฏิบัติเข้าใจผิดแล้วผู้ปฏิบัติไม่ไปจับผู้ค้า ผมถึงแนะนำไปนะครับว่า ทุกรายใครบ้ายา นะครับหรือใครเสพยาก่อนจะเข้าสู่กระบวนการบำบัดได้เนี่ยในเมื่อคุณ บอกว่าให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้เสพ คุณต้องคุณต้องอะไร คุณต้องให้มันรับสารภาพก่อนว่ามึงซื้อมาจากไหน มึงต้องช่วยเหลือทางราชการหน่อย นะมึงต้องพาไปซื้อแต่ถ้ามันคลุ้มคลั่งสติไม่สมบูรณ์จนไม่สามารถพาไปซื้อได้เนี่ย เราไม่ว่ากันแต่หนูต้องรับสารภาพว่า หนูซื้อมาจากไหนลูก นะ เพื่อหาพยานหลักฐานทำการจับกุมผู้จำหน่าย นะครับไอ้คนที่หนึ่ง บอกว่าซื้อมาจากยายแดง นะครับยังจับไม่ได้ไม่เป็นไร เข้าตรวจค้น ขอหมายศาลเข้าทำการตรวจค้นนะครับ ยังไม่ได้พอคนที่สองหนูก็บอกซื้อมาจากยายแดง พอรายที่สามก็บอกซื้อมาจากยายแดงอันเนี้ยจะทำให้ศาลท่านเชื่อ แล้วก็จะออกหมายจับยายแดงในข้อหา จำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าเข้าไว้นะครับ แต่ทุกครั้ง พอหนูบอกซื้อจากยายแดงก็ขอหมายศาลว่าผู้เสพเนี่ยรับสาภาพซื้อจากยายแดงก็เอากำลังตำรวจเข้าไปค้น พอหนูรับสาภาพว่าซื้อจากยายแดงก็เอากำลังตำรวจเข้าไปค้นพอพี่รับสาภาพว่าซื้อจากยายแดงก็เอากำลังตำรวจเข้าไปค้นมึงไม่มีความสุขก็แล้วกันอีแดง นะอย่างน้อยตำรวจเข้าบ้านมึงสามครั้งแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดน้องมีความคิดอย่างนี้นะความคิดผิดผิดอย่างนี้นะว่าเฮ้ยคุณบุ๋ม คุณเอา ไอ้คนบ้ายาคนนี้ จะไปล่อซื้อได้ยังไงมันคือผู้ป่วยของผมโอ้โห ไอ้น้องเอ้ยชิบหายแล้ว อย่างนี้นี่แล้วมันถึงได้ขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองอะ ตายห่าแล้วนะครับ ผมว่าไม่เขาใช้คำว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไม่รู้ว่าระดับไหนนะครับ นะครับไม่รู้ว่าระดับไหนนะครับตายห่าแล้วมาหนูเดี๋ยวเซ็นให้ก่อนมาลูก เร่งซื้อไปใช้เองเหรอเนี่ย
ไม่พ่อค่ะ
พ่อหนูสั่งใช่ไหมทำไมเอาอันน้อยอะลูก นะ เนี่ย ติดรถใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยวนะครับ พ่อหนูอยู่ไหนลูก
พ่ออยู่ข้างนอก
อ่ะโอเค ให้ตรงนี้แห้งๆก่อนนะหนูไปจับ แล้วเดี๋ยวมันจะเลอะนะ ครับโชคดีนะลูกนะโชคดีลูกอีหนูถ่ายรูปยัง ถ่ายแล้วนะอ่ะโอเคครับ โอ้ เนี่ย ผมนี่หากินหากินสองด้านเลยนะเนี่ย ด้านนี้สามพันเจ็ดด้านนี้นี่พันแปดนะครับ คือบางคนนี่เขา แต่ปรากฏว่า เจ๊งจับปลาสองมือ อ่านคอมเมนต์ไม่ถูกเลยปลาซ้ายมาขวาเนี่ยนะครับ เล็กไปเอาไอ้นั่นมาหน่อยดิ ชามะนาวให้พ่อหน่อย อ่า ครับ
เองนะคะใส่รูปหัวใจไปค่ะ
เหรออ๋อขอขอบคุณ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวดูมันทั้งช่องนี้ช่องเดียวดีกว่า ช่องซ้ายช่องเดียวดีกว่านะครับช่องช่องดำนะครับ ครับคือที่ไปออกไอ้รายการอะไรวะแฝดคนละฝาเนี่ย ทางหลานผมเนี่ย ไอ้ คือผมมีช่องทางที่จะติดต่อสื่อสารกับ เอฟ ซี ผมเนี่ย หลายช่องทางก็มีช่องช่องผมเนี่ยนะครับ ช่องผมเนี่ยที่กำลังไลฟ์อยู่เวลาเนี้ยนะครับเขาบอกว่าไม่ให้พูด เครือข่ายอื่นนะครับก็ปรากฏว่าอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นช่องของไอ้พลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษร Official ซึ่งหลานชายเนี่ยพันตำรวจตรีรัฐพลกลิ่นเกษรเนี่ยดูแลอยู่นะครับถ้าผมมาที่สวนองุ่นก็จะมี มีอะไร เฟซบุ๊ก ของสวนองุ่น นาการดาอยู่นะครับซึ่งมีไอ้เล็กเนี่ยมันก็ทำช่อง อะไรช่อง YouTube เขาเนี่ย ชื่อเล็กเล็ก เล็กสวนองุ่นเนี่ยนะครับแล้วก็มี อของคลินิกณอลิสานะครับของลูกชายนะครับ แล้วก็ ไอศครีม ไอศครีมคณิสุนะครับของลูกชายคนที่สองนะครับแล้วก็ อะไรอีกช่องว่าเดี๋ยวนะ ทำมาหากินก็มีอยู่สามอย่างนี่แหละครับ <laughs> คือร้านอาหารที่ไร่องุ่นการดาและคลินิกณอลิสานะครับแล้วก็ ขายไอศครีมนะครับ มันไม่ได้มีรายได้กำไรกำไรอะไรมากนะครับแต่ว่า ผมสอนลูกสอนหลานว่าให้หากิน สุจริตนะครับ ให้หากินสุจริตนะฮะ เดี๋ยวนะครับเขาบอกว่าให้เอาสักช่องใช่ไหม อ๋อครับไม่ให้พูดช่องอันอื่นถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดไลฟ์ทาง เซ็นชื่อใช่ไหมลูก จ้ะ ให้แห้งก่อนนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวใครสอนผมหน่อยผมก็ไม่เคยนะครับ เปิดคู่กันเนี่ยแบบนี้ก็เพิ่งเคยครั้งแรกเนี่ยแหละครับ บังเอิญโทรศัพท์ เครื่องเก่ามันยังพอใช้ได้ไง นะครับเครื่องเก่ายังพอใช้ได้นะฮะ ให้พูดเรื่องสามกองร้อยใช่ไหมฮะ อ่ะ เล่าเรื่องสามกองร้อยให้ท่านฟังอีกครั้งก็ได้นะครับ นะฮะ เรื่องสามกองร้อยเนี่ย สมัยเมื่อ ผมจำได้ว่า วันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ผมได้รับแต่งตั้งให้ เป็นสารวัตร งานสอบสวนนะครับสารวัตรงานสอบสวนที่สถานที่ กองกำกับ การ ตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเขตสองช่วงนั้นมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นไงฮะ คือเขายก แต่เดิมเนี่ย หนึ่งอำเภอจะมีหนึ่งโรงพักนะครับ และปีสามหนึ่งเนี่ยเขาก็ยก ยกฐานะพวกตำบลที่มีความเจริญขึ้นนะครับตั้งเป็นสถานีตำรวจขึ้นนะครับ แล้ว ก็ตั้งหัวหน้าโรงพักนั้นให้ดำรงตำแหน่งสารวัตรโอ้โหกระจายทั่วประเทศเลยนะครับ เป็นเป็นพันแห่งเลยครับเป็นพันแห่งเลย ผมเนี่ยเป็นรองสารวัตรนะครับซึ่งโดนย้ายมาเพราะเอากำลังบุกเดี่ยวไปทลายฟาร์มใบคานมา แล้วก็ไปค้นรัฐมนรถรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ไปก่อเหตุ ไปตุยคนโน้นตุยคนนี้เรื่อยนะครับเขาก็เห็นว่าเป็นตัวอันตรายของลพบุรีสระบุรี เขาก็บังเอิญพรรคการเมืองที่ใบคานเนี่ย เป็นนายทุนให้นะครับใช้คำว่าเป็นนายทุนพรรคให้เนี่ยเขาได้เป็นรัฐบาลพอดีเขาก็เลยย้ายผม แต่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเวลานั้นเนี่ยท่านก็มีคุณธรรม ท่านก็บอกอยากย้ายไปไหนก็ขอให้บอก ผมก็บอกขอมาอยู่กาญจนบุรี แต่มาด้วยอาวุโสสูงเลยนะครับอาวุโสสูงเลยเป็นร้อยตำรวจเอกที่ จบปริญญาตรีนิติศาสตร์จบปริญญาโท อาชญาวิทยานะครับซึ่งมีไม่กี่คนแล้วครับสมัยนั้น กรมตำรวจมีจบปริญญาโทไม่กี่คนนะครับจบปริญญาเอกห้าคนนะครับจบปริญญาโทไม่กี่คนนะครับ ที่จบปริญญาโทในประเทศนะครับส่วนที่ไปจบต่างประเทศฟิลิปปงฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยต่างหากนะครับ ผมย้ายมาก็ ได้เป็นสารวัตรที่ทองผาภูมินะครับได้เป็นสารวัตรที่ทองผาภูมิ สารวัตรงานสอบสวนก็ไปขอด้วยตัวเองนะครับ พอไปอยู่ได้เนี่ยยังไม่ถึงเดือนเลย เดือนหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับ จะเดินทางไปเนี่ย ปรากฏว่าไอ้จ่าชูศักดิ์เนี่ย มันไปตั้งด่านอยู่ที่ อู่ล่องไอ้เดี๋ยวนะ หินดาด นะครับทางหินดาดทางอู่ล่องทางนั้นนะ แถวที่จะเข้าพุทองหมอกกะลานะครับ มีชาวบ้านมาแจ้งว่า ลูกชายเขาเนี่ยชื่อไอ้แขก เข้าไปฟันป่าทำไร่ ไปฟันป่าทำไร่สมัยก่อนนี่เวลาใครไปฟันป่าทำไร่ป่าไม้ยังไม่ค่อยจับแล้วครับ ป่าไม้เขาไม่เห็นไล่จับใครเลยนะครับก็ใครไปถางเตียนได้ก็ทำไร่ทำกงกัน ไอ้แขกเข้าไปก็ ไปโดนฆาตกรรมนะครับไปโดนฆาตกรรม หาศพไม่เจอ เขาก็พาพ่อไอ้แขกเนี่ยซึ่งซึ่ง น้องแม่ของไอ้แขกเนี่ยเคยมาหาผมที่ไร่องุ่นนการดานะครับมาขอบคุณนะครับว่าเขาเป็นน้าของไอ้แขกนะครับ ส่วนพ่อไอ้แขกตายไปแล้วพาพ่อไอ้แขกไปแจ้งความที่โรงพักทองผาภูมิ ให้เข้าไปค้นหาศพหน่อยนะครับแล้วก็ไปสืบว่าไปโดนใครฆ่า ปรากฏว่า พ่อไอ้แขกเนี่ยเขาเอาชาวบ้านเข้าไป ที่จุดที่ว่าลูกเขาไปทำไร่แล้วโดนฆาตกรรมไปเนี่ย มันมีไอ้ผกคผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับชื่อสหายดำนะครับแต่คนทองผาภูมิเรียกว่าเสือดำเอากำลังมาสามสิบ สามสิบคนประมาณสามสิบคนนะครับ เข้ามายึดที่ชาวบ้านที่ใครไปถางอยู่มันก็ทำการไปฆาตกรรมเขาหมดเลยนะครับ แล้วมันก็ถางไล่ถางป่าเนี่ยเตียนไปประมาณ ห้าพัน ไร่ ตอนนี้มีมันมีกำลัง อาวุธมันคือข้าวหลามมันเนี่ย ข้าวหลามอาก้าเนี่ย นะครับแล้วก็เป็นข้าวหลามลูกซองยาวนะครับลูกซองยาว แล้วก็มีพวกคนงานก็มี ข้าวหลามแก๊ปนะครับข้าวหลามแก๊ปนะฮะ ผมก็จะเอากำลังเข้าไป นะครับท่านสมัยนั้นท่านพันเอกทักแก้วเดชดำรงเป็นผู้กำกับการ ตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเขตสองนะครับ ท่านก็ให้ผมไปขอกำลังตำรวจตระเวนชายแดนกองร้อยหนึ่งสามห้าที่ทองผาภูมินะครับ รู้สึกว่าจะผบ.ร้อยชื่อท่านพันตำรวจโทชันชัยนะครับ แกก็บอกไอ้เรวัชเข้าไปไม่ได้นะตรงนั้นน่ะผกคเขาถือว่าเป็นพื้นที่สีชมพู คือถ้าผกคอยู่ตรงไหนตำรวจแม่นไม่ไปเออ แทนที่ว่ามีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ตรงไหนตำรวจต้องเอากำลังเข้าไปโจมตีนะความคิดผมนะแต่นี่ท่านบอกไปไม่ได้อันตราย ถ้าจะเข้าไปต้องให้ทหารเพราะกำลังทหารเขาเข้มแข็งกว่าตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ผมไปขอกำลัง ตำรวจภูธรที่โรงพักทองผาภูมิ เขาก็ไม่ให้กำลังผม เขาบอกว่า อันนั้นมันเขตพื้นที่ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เป็นหน้าที่ของตำรวจตระเวนชายแดนคือแม่นเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาน่ะ และผมเป็นสารวัตรงานสอบสวนไม่มีอำนาจ มีลูกน้องชั้นประทวนอยู่สามคน ทำธุรการตรวจสำนวนการสอบสวน ของโรงพักสังขะทองพระภูมิไซโยกศรีสวัสดิ์สี่โรงพักนะครับ แต่ผมไม่ยอม ผมก็เลยบอกอย่างนั้นผมเข้าไปเองท่านทักแก้วเขาก็เป็นห่วงผมนะครับว่า คุณอย่าเข้าไปจะอันตรายอย่างนั้นผมเข้าไปพิสูจน์ทราบก่อนนะครับแล้วจะทำแผนที่มา แล้วก็เดี๋ยวจะมารายงานท่านเพื่อ ไปขอกำลังทหารด้วยตชดด้วยแล้วมีเฮลิคอปเตอร์ติด gunship ด้วยเข้าไปบุกทลายมัน แต่ผมเข้าไปไม่ถูกพ่อไอ้แขกก็ไม่กล้าเข้าไปนะครับแต่เขาให้กะเหรี่ยงนำทางไปคนหนึ่งนะครับ พรรคพวกที่เคยไปทำไร่กับไอ้แขกให้นำไปว่าไอ้แขกไปโดนฆาตกรรมตุยตรงไหน ไอ้แขกไปโดนฆาตกรรมตุยตายตรงไหนนะครับ ผมก็เดินไป เรากะว่าจะเดินไปดูก่อนครับไปดูช่องทางเข้าช่องทางออกนะครับก็ไม่ได้เตรียมอะไรไปมากแต่ว่าก็มีเป้ติดหลังไปนะครับแล้วผมก็มีข้าวหลาม เอ็ม สิบหก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ ใส่เป้หลังผมไปนะครับ เป้เนี่ยเราจะใช้ถุงปุ๋ยที่เขาใส่ปุ๋ยกันใช้คำว่าถุงปุ๋ยใบใหญ่ๆนะครับถอดข้าวหลามเป็นสองท่อนแล้วก็ใส่ไป แมกกาซีนด้วยอาวุธในหนาลูกแตกด้วยนะครับทุกคนก็มีผมคนหนึ่งจ่าสิบตำรวจชูศักดิ์แก้วอยู่คนหนึ่งและสิบตำรวจตรีสุกิจ สุกิจโคตุธารวมเป็นสามคนก็เหลี่ยงนำทางคนเป็นสี่คนเข้าไปเสบียงก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากนะครับ ไม่ได้ซื้อมากเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่จะไม่เตรียมตัวแล้วครับแต่ตังค์มันไม่ค่อยมีตังค์ไม่ค่อยมีก็ซื้อมาม่าไปติดกระเป๋าไปใส่เป้ไป มาม่า มาม่าไวๆอะไรเนี่ยใส่เป้ไป ของหวานก็มีถั่วตัด ถั่วตัดที่ซื้อร้าน ตรงทางแยกนะฮะ ซื้อถั่วตัดแล้วก็ไข่เหี้ยด้วยไข่เหี้ยไข่หงขนมบะกินนะครับ ก็เดินเอา เอารถไปจอดแล้วก็เดินต่อไปอีกไกลเลยนะครับ มันเข้าลำบากเข้าทางบ้านผู้ถ่องไปหม่องกะลาแล้วทิ้งรถแล้วก็เดินเท้าต่อ ปรากฏไอ้กะเหลี่ยงนำทางมันก็ชี้มันบอกมันเป็นเป็นทางรถรถรถจอวิ่งอ่ะรถบรรทุกไม้วิ่งอ่ะมันก็บอกไปตามทางนี้แหละครับเนี่ย และแม่นกลับเลยมันทิ้งเราเลยนะครับเราก็ไม่เป็นไรเดินไปดูเรื่อยๆนะครับเดินไปดูเรื่อยๆพอเดินไปก็ไปเจอพระองค์หนึ่ง นะครับพระองค์หนึ่งท่าทางธรรมัดทแมงนักเลง มันใส่ ใส่สบงแต่ไม่มีจีวรคลุมแต่มีอังสะอังสะคือสะพายเฉียงเนี่ยเหมือนเสื้อเสื้อในพระนะ มีกระเป๋าอยู่ข้างหน้า พกข้าวหลามด้วยข้าวหลามสั้นดาวแดงอ่ะ โตกะแลบอ่ะโตกะแลบนะครับ มันไม่พูดแบบพระมันบอกเอ้ยมึงมาทำไมกันเนี่ย เข้าไม่ได้ออกไป เดี๋ยวตายนะเอ้าพระเหี้ยอะไรพูดอย่างนี้วะเนี่ยแถมพกข้าวหลามด้วยนะ ไอเราก็แต่ ไอ้ข้าวหลามสั้นเราพกที่เอวอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าชักเข้ามาก็ ซัดไอ้พระได้แต่ว่า เห็นว่าเป็นพระเราไม่ทำพระเหลืองอยู่แล้วก็เลยยกมือไหว้เข้าไป